สวัสดีค่ะ นางสาว นิธิพร จันทุมนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสิ่งของที่ประดิษฐ์ ในคาบของครูสุวิทย์นะคะ ส่งในวันวิทยาศาสตร์ นี่ก็จะเป็นตะกร้าที่ทำจากไม้ไอติม แล้วก็เป็น เศษ สายกระเป๋าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ตะกร้านี้นะคะก็จะสามารถใส่ พวก ของที่มีขนาดเบาได้ ก็จะทำจากไม้ไอติมหลากสีนะคะ ไม้ไอติมนี้ก็จะซื้อมาในราคา 10 บาท ก็จะซื้อ 2 ห่ออยู่ทุกอย่าง 10 บาท แล้วก็ สายกระเป๋านี้ก็จะเป็นได้มาจากเหลือใช้ของที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวฐานตรงนี้เราจะใช้เป็น กระดาษแข็ง เราจะติดประกบกันสองอัน เพื่อให้เขามีขนาดที่ หนา เพื่อเราจะได้ติดกาวแล้วก็ไม้ไอติมได้ นี่เป็นกระดาษ ลัง เรามาตัดเป็นกลมๆ แล้วก็ทากาว แล้วก็แปะ ตรงนี้ก็จะหาพวกเป็นกระดาษหรือเป็นกระดาษสีก็ได้ เพื่อมา ให้เขาเรียบๆ เพื่อเราจะได้ติดกาวแล้วก็ ใส่ไม้ไอติมได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระดาษสี หรือไม่ก็จะเอาเป็นริบบิ้นก็ได้สำหรับคนที่มีแล้วก็ แต่ถ้าใครไม่อยากใช้งบเยอะก็จะเป็นกระดาษสี หรือไม่กระดาษเศษของเราก็ได้ค่ะ ส่วนในนี้ก็จะมีไม้ไอติมยึดไว้เพื่อไม่ให้ ส่วนตัวไม้ไอติมข้างนอกนี้เขาขยับ แล้วก็จะใช้เป็นไม้ไอติมหลากสีของเรา ไม้ไอติมหลากสีของเราเพื่อยึดเขาให้แน่น ตัวนี้ฐานมันไม่เท่ากันก็เลยได้แบบเอาตัวนี้ยึดไว้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสายกระเป๋า เราก็ติดกาวร้อน ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ในราคา 30 ซื้อไม้ไอติมห่อละ 10 2 ห่อ แล้วก็กาวร้อนอีก 10 บาทเป็น 30 บาทค่ะ